วันนี้ธนดลมีงานทุกคนแทบไม่มีเวลากินข้าวเลยเอ็นดู นางก็แซวตัวเองคุยกับผู้จัดแม่กลอยเนาะ feel แบบว่าโอ้ยทำงาน เงินเยอะมากตอนนี้มาหลอกใช้เงินนางหน่อยอะไรอย่างนี้ ความแบบว่าความดื้อของนางแล้วน้องกินข้าวเสร็จน้องก็จะไปงานต่อทุกคน เพราะว่าวันนี้น้องวิ่ง3งานเลยค่ะอีเวนต์2งานแล้วก็คอนงานคอนคืนนี้อีกงานหนึ่งเนี่ยเพิ่งมีเวลากินไหมล่ะเอ็นดูดูนางแกงทุกคน ดื้อมากดื้อมากธนดลดื้อมากแต่น้องน่ารักน้องน่ารักค่ะ ด้วยความดื้อของนางเนาะก็ช่วยผู้จัดขายงานด้วย ช่วยผู้จัดขายงานคอนคืนนี้ด้วยธนดล ความน่ารักของเธอ กินไปด้วยช่วยขายงานไปด้วยขึ้นไลฟ์กับผู้จัด น่ารักดื้อดื้อ
มาตั๋วใส่เงินไอ้นะล่ะก้อยตั๋วใส่เงินไอ้นะลูก
พี่ปอบอกว่าเมียยืมไหม ขอบอส
ไอ้มีเฉพาะผู้หญิงตัวผู้ชายบ่ให้บ่มี
อ๋อ โอเคพี่ขอสัก3 ล้านไป
มาเอานะลูกมาเอานะล่ะมาตั๋วใส่เงินไอ้นะลูก
ไปกินข้าว ไปกินข้าว โอ้เป่าเหวบึงผม แม่กอยเป็นลูกตีใช่เป็นลูกของคุณดน โอ้โห คนดู400กว่าน้องบอสมา ตอนแรก100กว่าคน คนพี่ตา วันนี้ร้าน
ที่นอดเข่าเนาะ
ผู้สาวเยอะๆวันนี้
ผู้สาวเยอะๆสัตว์ ก้อยว่า
เออเดี๋ยวนี้
หวาน ระยะไอ้นั้นมุกไข่ใกล้ตาแล้ว
ของซูเปอร์ท่านได้กินเลยดิ เออ
ยังเผือดเว้ย
ไว้บ่แห้ง
FC มานะครับ FC ที่มาร่วมสนุกกับพวกเราสองงานแรกเขาก็กำลังตามไปนะครับ มาสนุกกันหน้างาน
โต๊ะ โซนแดงเหลือ8โต๊ะ
ยังเกาะ
โซนข้างหน้าเหลือ8โต๊ะสีแดง
อ๋อ เหลือ8โต๊ะ
เออแล้วที่เหลือ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
walk in 150แจ็คเราบอกแล้วว่าเราบอก
บ่กินหมอก บ่กินหมอไม่รู้อ่ะ
กินได้ก็เห็นกินได้ก็เห็นแทนละ
กินเดี๋ยวเราเบิ่งหอม เราไม่ได้กินนะ
บำรุงเสียงหน่อยมอสเดี๋ยวบำรุงเสียงครับเพราะว่าเดี๋ยวไปถึงก่อนแล้วเราก็ค่อยโก้งก่อนขึ้นนั่นคือบำรุงเสียง โก้งวิตามิน
คุณนะ วิตามิน เดี๋ยวเตรียมยาไว้ให้ เดี๋ยวเตรียมยาไว้ให้
สนุกสนุกครับ วันนี้สนุกทั้งสองที่เลย ที่แรกก็เป็นแนว ที่แรกเป็นแนว
อีเวนต์
เป็นแนวอีเวนต์ พูดซะส่วนใหญ่เล่นซะส่วนใหญ่ อันที่สองก็จะเป็น สไตล์อีเวนท์ที่หนักขึ้นมาอีกนิดนึง
เอามาเปิด
หนักแน่นอน เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเมา
จ่ายไปแล้วไหม จ่ายตรงไหน ต้องบอกรีวิว39 บาท
เอาข้าวโพด
ยังไฟมันไม่
ส่งกำลังใจหน้าจอฝาก stream live ด้วยนะคะ ทุกคน stream live
ไลฟ์ครับตอนนี้500กว่าแล้วพี่กอยบอก
โอ้
สองงานแล้วที่ไม่ทะลุ1,000คนทุกคน ก็เลยไม่ได้
ในกลุ่มไหมล่ะ
เดี๋ยวค่อยไลฟ์
ในกลุ่ม
ไม่ยังไม่อยากพูดไว้ เดี๋ยวยังมาเมาไว้ที่ล่ะ มัดโต๊ะคอยเลยได้ดิ
ตอนนี้6:30
ดูก่อน
6:30
อยากพูดไว้เผื่อเราเพื่อก่อนรับดีสนุก สองงานเหรอดิ
ใช่สองงานแล้วไม่ถึง1,000คนอ่ะใน stream สองงานแล้ว
ต้องสิบละ ผมว่ารับนะไล่ตังข้าว ไล่ตังข้าวแล้วก็รับ
ตรงมันชอบแบบนั้นจริง
ไปคุณนนท์ไปกินข้าว ไปลงไปเดี๋ยวพี่ขายเองไปกินข้าว
พี่กอยพี่กอยพี่กอย
มันอาจจะ
ซื้อมาฝากหน่อย โอ้ยจะแม่นปาก ไปลงไปกินข้าวรีบมา
จะรีบเดินทางไปรอนั่นแหละ
รออยู่นี่แหละ